ครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำวันพุธที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ก็สำหรับเยอรมันหลังจากวันจันทร์แตก 3 ตัวไปแล้ว เมื่อคืนนี้ก็เกือบมาครับแต้มเดียวครับ ก็ตลกเหมือนกันมี 37 มา 27 มี 26 28 มา 27 คล่อมอีกครับ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ท่านใดชอบเลขที่ผมวางตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ อันนี้สำคัญมากครับ อย่ากดข้ามครับ ดูให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้เปิดที่ลบครับ 51215 51215 ตอนนี้ขึ้นบวกครับ ผมก็เลยจับที่บวกนะครับ ถ้าตอนนี้ท่านเล่นเข้าลงลบเหมือนเดิมก็นั่งดูก็ได้นะครับ เพราะจับที่บวกนะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 5 ครับ นะครับ 5 อะไรดี ขอดูตารางแป๊บนะครับ โอเคครับ จับที่บวกครับ 5023 5023 5427 5629 มัด 2 เข้าไปครับ 3 ตัวครับ 250 254 256 223 233 227 277 229 299 นะครับ หุ้นเยอรมันได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันที่ดาวโจนส์ครับ เมื่อคืนดาวโจนส์เด่นมาครับ เด่นมาทั้ง 9 ทั้ง 0 เสียดายเหมือนกันที่เจาะไม่มาครับ สวัสดีครับ